Ready to get your freak on?
ภารกิจโคตรฟัน มันส์แบบ threesome
Let's not do that, guys. Let's just focus.
I got it. No, it's fine. You guys just, you guys have at it. Maybe feather the brake a bit.
HitmansWife's Bodyguard แสบซ่าแบบว่าบอดี้การ์ดสอง เตรียมหาระเบิดคูณสอง แม่เยอะคูณสาม กับหนังแอคชั่นตลกแดกภาคต่อ แพ็คคู่ครั้งประวัติศาสตร์ของสองคนมีมแห่งฮอลลีวูด Ryan Reynolds และตัวพ่อด้านการสบถ Samuel L. Jackson งวดนี้เขาไม่ได้มากันแค่สอง แต่พ่วงเจ๊ดุทะลุโลก Salma Hayek กลับมาออกโรงลั่นไกเต็มตัว
Do not screw this up. Oh, we are definitely gonna screw this up.
สำหรับใครที่ลืมกันไปแล้วว่าหนังภาคแรกนี่มันยังไงกันแน่ มานี่ครับ เดี๋ยวทวนให้ฟัง แต่ระวังนะ สปอยเดอร์
Uh, this is Michael Bryce. I'm an executive protection agent. I've extracted my client. So you might want to call the bomb squad. Make it the fire department.
ย้อนกลับไปในหนังภาคแรก เราได้พับกบพบกับ ไมเคิลไบรซ์ยอดผู้นำทีมบอดี้การ์ดมาดเก๊กที่ดันดวงซวยเหมือนถูกหวยแดก เมื่อลูกค้าคนสำคัญทาคาชิคุโรซาวะถูกส่องกระบาลแตกตายไปต่อหน้าต่อตา จากชีวิตสุดหรูเคียงคู่ความปัง ต้องตกระกำลำบากกลายเป็นบอดี้การ์ดง่อยแดก แต่แล้วภารกิจกู้ชื่อก็มาถึงเขาคนสวย
Hello, Amelia.
เมื่ออดีตแฟนสาวสังกัดตำรวจสากลมาขอความช่วยเหลือให้เขา รับงานเป็นองครักษ์พิทักษ์เดเรียสคินเคดยอดมือสังหารสันดานปีจอ
Prepared for that assault, motherfucker?
ผู้ยอมตกลงกับทางการว่าจะขึ้นให้การในคดีใหญ่ของลุงผู้นำเผด็จการแห่งเบลารุสแลกกับการปล่อยตัวภรรเมียพันดุอย่างซอนเนียคินเคด
Why the fuck should I? That is your fucking job, motherfucker.
สองคนต่างขั้วจึงต้องอุดรอยรั่วของกันและกันฝ่าดงกระสุนของลูกสมุนเผด็จการจากสหราชอาณาจักรไล่บีผีควันกัญชาในกรุงอัมสเตอร์ดัมก่อนไปจบกันที่ศาลอาญาระหว่างประเทศในกรุงเฮกแต่ความพีคมันอยู่ตรงที่เหยื่อสมองแบบที่ไมเคิลไบรซ์เคยอารักขาแท้จริงแล้วเป็นฝีมือของเดเรียส
I popcorn sour.
ที่เลือกลั่นไกฆ่าคนไปแบบเอาฮาแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าอีกฝ่ายเขาไม่หาด้วย
My bad. You're bad.
ส่วนใครที่สงสัยในชะตากรรมของเผด็จการสันดานระยำจัดไปครับ มาถึงคราวของหนังภาคใหม่ เราก็ยังคงได้ตัวแพทริกฮิลส์ผู้กำกับสายตูมตามจาก The Expendables สาม และยังเคยกำกับหนังภาคแรกให้ดังระเบิด
Yo, you about done?
กลับมาจัดใหญ่ใส่ความมันคูณสอง กับเรื่องราว สี่ ปีให้หลัง เมื่อไมเคิลไบรซ์ขวัญเสียจากการเป็นบอดี้การ์ด
You need to forget bodyguarding. Repeat after me. No bodyguarding.
No bodyguarding.
จำใจลาวงการชั่วคราว แล้วหนีไปพักร้อนผ่อนสมอง แต่แล้ว ภารกิจช่วยคนรักเมียต้องถือกำเนิดเกิดขึ้น
Do I know you? The mafia took my husband.
เมื่อเดเรียสคินเคดถูกจับตัวไปแบบมึนๆ โดยเจ้าพ่อล่อทุกประตู มหาเศรษฐีชาวกรีกบ้าอำนาจ
Kill them.
ยอดภรรยาอย่างซอนเนีย จึงต้องขอความช่วยเหลือจากบอดี้การ์ดขี้บ่น
Are you using pepper spray?
I'm on sabbatical.
ไมเคิลต้องวางบุญมาทำบาปลุยแหลกแหกทุกดงกระสุน ในภารกิจบ้าระห่ำครั้งใหม่ ที่ใครเห็นเป็นอันต้องร้อง เพราะเป็นหนังที่ขึ้นชื่อเรื่องความตูมตามเลือดสาดพอเป็นหนังภาคต่อ ทุกอย่างต้องถูกเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ โดยเฉพาะในส่วนของฉากแอคชั่น อดัมฮอร์ตันสตันแมนมากประสบการณ์จาก Fast and Furious ไนน์ Angel Has Fallen และมีส่วนร่วมในหนังภาคแรก เนรมิตฉากซิ่งแหกพิกัดอัมสเตอร์ดัม ไปจนถึงฉาก long take ส่งปืนให้พี่ที
If you wouldn't mind. The gun.
เขายังคงกลับมาคว้าตำแหน่งผู้กำกับคิวบู๊ จัดเต็มฉากไล่ล่าบ้าบิน ทั้งฉากบิดเวสป้าหนีรถกอล์ฟ ซิ่งรถตู้บู๊ฝ่าเฮลิคอปเตอร์ ไปจนถึงฉากไคลแม็กซ์บนเรือยอชต์ไฟลุก มั่นใจได้เลยว่าอลังการบานตะไทย เพราะทีมงานต้องบินลัดฟ้าไปบู๊แหลกในหลายประเทศทั่วโลก ทั้งอิตาลี โครเอเชีย สโลเวเนีย บัลแกเรีย และอังกฤษ
I would make a great mother, don't you think I would make a great mother?
I think you're yes.
Thank you. It must be your powerful asexuality that makes you such a good listener.
แต่งานหนักของจริงงวดนี้คือ Salma Hayek ที่ต้องงัดสัญชาตญาณความห่าม ออกมาแบบหมด max เมื่อตัวละครของเธอคนนี้สบถเก่งไม่แพ้ Samuel L. Jackson
What the fuck did you just say?
ผลที่ตามมาก็คือ แม้หนังจะปิดกล้องไปแล้ว แต่เซลมายังคงติดนิสัยใช้คำหยาบกับชาวบ้าน โดยเฉพาะคำว่าไอ้แม่เยอะ
Motherfucker!
ด้านไรอันเขาก็ย้ำอีกคนว่าเซลมาไม่ธรรมดา ในหนังภาคนี้เขาต้องโดนเธอตบหน้าถึงสองฉากเต็มๆ แถมเซลมาก็ไม่มียั้ง เล่นจริง ตบจริงทุก take
Oh, I hit him again. I'm so sorry.
เสริมทีมความเพี้ยนด้วยนักแสดงมหาเสน่ห์อันโตนิโอเบนเดรัส เจ้าของเสียงน้องแมวเหมียว Puss in Boots
I was a bad kitty.
เอ๊ะ เดี๋ยว น่ารักไปนิดนึงว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ นักแสดงมหาเสน่ห์อันโตนิโอเบนเดรัส เพชฌฆาตกระสุนโลกัน จาก Once Upon a Time in Mexico รับบทเป็นอริสโตเติล พาพาโดพูลัส เชียชื่ออะไรวะเนี่ย เจ้าพ่อขาใหญ่ใจถึงพอจะก่อวินาศกรรม เผามันทั้งยุโรป
All of Europe will burn.
รวมโดยนักแสดงรุ่นเก่า มอร์แกนฟรีแมน ไม่มีใครรู้ว่าเขามาทำไม แต่มั่นใจได้เลยว่าระดับ God
You're gonna tell us everything you know. <laughs> I'm not telling you a mother.
I, on the other hand, will tell you everything.
Now repeat after me. I'm unlicensed.
I'm unlicensed.
Louder.
I'm unlicensed, and I don't give a f***.
HitmansWife Bodyguard แสบซ่าแบบว่าบอดี้การ์ดสองความเมียมา ความมันกระจาย สี่ พฤศจิกายน ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณอยากเห็นนักแสดงคนไหน มาร่วมก๊วนบอดี้การ์ด
What the
ถ้าคุณรักหนังแอคชั่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันฮาบ้าดีเดือดกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย
Motherfucker.